ครับ แล้วก็ชมรมสื่อออนไลน์นะครับ วันนี้
ชื่อฐานิดา ขุนพลแก้วนะคะ เป็นนักข่าวค่ะ
คุณประคองแสนมุทรเป็นผู้สื่อข่าวของ Ttv online ครับ แล้วก็ช่อง 13 นะครับ ครับตอนนี้ที่ได้เห็นบริบทต่างๆ ในส่วนของการท่องเที่ยวอย่างชัดเจน ไม่ว่าการมีเอกลักษณ์เรื่องประวัติ
ส่วนเรื่องการท่องเที่ยวเรา นิยามตัวเองนะครับว่าจะพยายามเป็นจุดที่คนจะมาท่องเที่ยวเนื่องจากว่าอำเภอเราไกลจากตัวเมืองนะครับ120 โลและมาเนี่ยเราต้องพัก เราจึงต้องสร้างจุด แหล่งท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
มายืนกันมาถ่ายรูปตรงนี้
มาช่วยกันดึงเลยนะ
เดี๋ยวชนตรงนั้นก็หกแล้วล่ะ
โอ้ยเก่งอ่ะ
เอ้ยเจ๋งอ่ะ
เจ๋งอ่ะ
ชาวบ้านจึงกราบทูลให้ท่าน ทรงสละสิ่งของไว้สักสิ่งสองสิ่งเพื่อให้ชาวบ้านได้เก็บไว้เป็นที่ท่านมีดำริมาถึงที่นี่ให้บูรณะพระวิหารใหม่ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่มีคนตอนที่อาตมาว่าได้บูรณะขึ้นตอนปีพ.ศ.
ฝั่งนู้นมาฝั่งนี้เลย
พออาตมาโตมาถามหาทีหนึ่งไปไหนหมดแล้วไม่รู้
โอเคเลย ชูถ้าชูให้ผมดูหน่อยนะครับ เลขอะไรนะครับ ที่เห็น
2 622ค่ะ 622
นี่ เปิดกูให้เราดูเลย
สัตวุธโบราณมาศึกษาร่องรอยศิลปะของวัฒนธรรมล้านช้างนะ ล้านช้างก็ เขาจะศึกษาไปเพื่อที่จะเอาไปดูประกอบกับอาวุธโบราณสมัยนั้น
จะเป็นเปิ้นว่า
ไม่นะไม่นะ
สมัยก่อน
มี
แม่ยิงที่เปิ้นว่าเปิ้นใครเข้าถึงศาสนา อาคารด้านบนจะเป็นภาพเก่าเล่าเรื่องของเชียงของ ภาพเก่าของเชียงของ
หืม ใช่ว่า
โอ้ย
บอกตั้งแต่เมื่อกี้แกไม่ผู้ครองนคร
เจ้าผู้ครองนคร
เกี่ยวกับเรื่องของการเปิดด่านครับ แล้วก็ในส่วนของ การพูดคุยกับฝั่งลาว ตอนนี้นโยบายของประเทศและนโยบายของจังหวัดเป็นอย่างไรบ้างครับท่าน
ครับนโยบายของประเทศทั้งสองประเทศเนี่ยก็เห็นชอบให้มีการเปิดด่านนะครับของไทยตั้งแต่วันที่1พฤษภาของลาวเนี่ยวันที่9พฤษภานะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องของนโยบายนี่ไม่น่าห่วงแล้วตอนนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของการตกลงกันระหว่างเจ้าหน้าที่ระดับจังหวัดกับแขวงแล้วก็ระดับเมืองกับอำเภอนะครับซึ่งกำลังตกลงกันเรื่องแนวทางการปฏิบัติถ้าสมมติ มันจะต้องดำเนินการให้เท่าเทียมกันทั้งสองฝ่ายนะครับก็อยู่ระหว่างการคุยกันแล้วก็คาดหวังว่าจะเปิดให้เร็วที่สุดนะครับตอนแรกนะเชียงรายเราตั้งเป้าว่าจะเปิดวันที่1มิถุนายนนะครับแต่ตอนนี้เมื่อมีความพร้อมอย่างนี้ก็น่าจะเร็วขึ้นนะครับก็เดี๋ยวจะไงเนี่ยวันที่12เนี่ยผมจะได้เข้าไปหารือกับทางจังหวัดเชียงรายว่าอาจจะขอความกรุณาเปิดเร็วขึ้นนะครับแล้วก็รายละเอียดฝั่งลาวเนี่ยก็มีการพูดคุยกันทุกวันนะครับรายละเอียดทั้งฝ่ายตม.ไทยตม.ลาวทางด่านตรวจโรคของไทยด่านตรวจโรคของลาวแล้วก็ฝั่งเจ้าเมืองกับฝั่งนายอำเภอตลอดนะครับดังนั้นไม่ต้องเป็นห่วงประชาชนนะครับว่าจะเร่งให้เร็วที่สุดแล้วก็ให้เกิดการข้ามเนี่ยจะให้อำนวยความสะดวกมากที่สุดแล้วก็ คำนึงถึงเรื่องของเศรษฐกิจและเรื่องความปลอดภัยในด้านการควบคุมโรคด้วยนะครับผม
ครับคาดการณ์ว่าเราจะพูดคุยกับฝั่งลาวในเรื่องใดบ้างในเรื่องของการอำนวยความสะดวกและเรื่องการเปิดด่าน
ก็มันจะมีเรื่องเนื่องจากนโยบายของศบคใหญ่ของเรานะครับจะมีเรื่องของการถ้ากรณีที่ถ้ายังไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยเข้ามาเนี่ยจะต้องมีการกักตัวผมก็ต้องหาสถานที่กักตัวที่มีความเหมาะสมในพื้นที่ เรื่องของเงินประกันสุขภาพกรณีถ้าเป็นนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศเนี่ยจะต้องมีเรื่องของการทำประกันสุขภาพในวงเงิน 10,000 เหรียญนะครับก็ต้องดูว่าเบี้ยประกันเท่าไหร่จะในการสื่อสารไปถึงฝั่งลาวลาวก็จะต้องกำหนดเบี้ยประกันเท่าๆกันนะครับแล้วก็เรื่องของการควบคุมโรคเนี่ยจะใช้ระดับไหนทั้งมีการตรวจ ATK ไหมหรือจะมีการตรวจเฉพาะวัดอุณหภูมิแล้วก็ตรวจการฉีดวัคซีนเอกสารการตรวจฉีดวัคซีนเนี่ยทั้งสองประเทศก็ลักษณะไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยต้องมาให้เจ้าหน้าที่ดูว่า เอกสารระดับไหนที่จะยอมรับกันทั้งสองฝ่ายนะครับผมครับ
จะฝากถึงพี่น้องประชาชนที่ติดตามเรื่องนี้ยังไงโดยเฉพาะการค้าการลงทุนครับ
ก็ทางเราเนี่ยก็เข้าใจนะครับบริบทเรื่องการค้าขายชายแดนแล้วก็เราก็พยายามเร่งให้เร็วที่สุดนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงครับเราจะ คำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักอยู่แล้วครับขอบคุณครับ
ชนนะครับสื่อมวลชนเนี่ยก็คือ ดีแล้วจะได้ช่วยกันเผยแพร่ในสิ่งที่ถูกต้องนะครับในสิ่งที่ถูก
นิ่งไว้ก่อนนะฮะ